เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาเราจะมาดูแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ข้อแรกกัน ในลิ้นชักมีถุงเท้าอยู่สี่คู่ เป็นถุงเท้าสีดำสองคู่ และสีขาวสองคู่ ถ้าทำการทดลองสุ่มโดยหยิบถุงเท้ามาสองคู่ ให้เราหาความน่าจะเป็นที่ได้ถุงเท้าทั้งสองคู่เนี่ย เป็นสีเดียวกัน ก็คือว่าในข้อนี้เนี่ยเขาอยากให้เราหาความน่าจะเป็น พอเราได้ว่าเขาอยากหาความน่าจะเป็นเนี่ย น้องก็จะต้องนึกถึง จำนวนสมาชิกของเหตุการณ์กับจำนวนสมาชิกของ sample space ซึ่งในข้อนี้เนี่ยคือเขามีถุงเท้าสี่คู่ แล้วเขาจะหยิบมาสองคู่ ดังนั้นเนี่ยพี่จะเห็นได้ว่าตัวเลขในข้อนี้เนี่ยมันค่อนข้างน้อย ดังนั้นเราจะเขียน sample space ขึ้นมาก่อน ก็พี่จะให้นะว่าถุงเท้า ที่เป็นสีดำสองคู่เนี่ยจะเป็นชื่อ บี หนึ่ง กับ บี สอง คือเราอ่ะเขียนแทนถุงเท้าว่า B อย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าเรามีถุงเท้าสองคู่เนี่ย การที่เราหยิบได้ถุงเท้าคู่ที่หนึ่งที่เป็นสีดำ กับการที่เราหยิบได้ถุงเท้าคู่ที่สองของสีดำเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เราก็เลยต้องมองแยกว่ามันคือ บี หนึ่ง กับ บี สอง แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับถุงเท้าสีขาวด้วย พี่จะให้ว่าถุงเท้าสีขาวเนี่ยชื่อ ดับเบิลยู หนึ่ง กับ ดับเบิลยู สอง เสร็จแล้วพี่ก็จะมาดูว่า sample space เนี่ยมันเกิดมาจากการที่เราจับคู่ถุงเท้า โดยเราอาจจะจับคู่ว่าเราได้ถุงเท้าเป็น บี หนึ่ง กับ บี สอง ก็คือได้สีดำทั้งคู่ อ่ะน้องห้ามเขียนว่าเราได้ถุงเท้า บี หนึ่ง กับ บี หนึ่ง นะ เพราะว่า บี หนึ่ง เนี่ยมันคือถุงเท้าคู่เดียว น้องไม่สามารถได้ถุงเท้าคู่เดิมเหมือนกันสองครั้ง ดังนั้นคู่แรกเนี่ยพี่ก็จับคู่ว่าจับได้ถุงเท้า บี หนึ่ง กับ บี สอง เสร็จแล้วเนี่ยถ้าพี่มองต่อว่าพี่จับถุงเท้าได้เป็น บี สอง แล้ว บี หนึ่ง เนี่ยมันจะมีค่าเหมือนกับการที่เราจับได้ บี หนึ่ง บี สอง ฟังทันไหม ถ้าพี่จับได้ว่าเป็น บี หนึ่ง บี สอง หรือจับเป็น บี สอง กับ บี หนึ่ง เนี่ยมันจะมีความหมายเหมือนกันเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเรามองว่าถุงเท้า บี หนึ่ง คือสีแดง อ่ะเป็นปากกาสีแดงถุงเท้า บี สอง คือสีน้ำเงินคือเวลาน้องหยิบเนี่ยเราจะหยิบรวบมาพร้อมกันเราสามารถมองว่าตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้มันคือการรวบครั้งเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยน้องห้ามนับตรงนี้ซ้ำกันนะ ให้เรารวมมาอันเดียวว่าเป็นคู่อันดับ บี หนึ่ง บี สอง แล้วถัดมาเราก็อาจจะจับคู่ บี หนึ่ง กับ ดับเบิลยู หนึ่ง จับคู่ บี หนึ่ง กับ ดับเบิลยู สอง แล้วเราก็จะจับคู่ บี สอง กับ ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วก็เราจะจับคู่ บี สอง กับ ดับเบิลยู สอง แล้วสุดท้าย เราจะจับคู่ ดับเบิลยู หนึ่ง กับ ดับเบิลยู สอง โดยถ้าน้องจะมองง่ายๆนะคือน้องต้องเขียนให้มันใกล้ๆกันนิดนึงเรามี บี หนึ่ง บี สอง ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง คู่แรกของเราเนี่ยก็คือจับ บี หนึ่ง กับ บี สอง คู่ที่สองก็คือ บี หนึ่ง กับ ดับเบิลยู หนึ่ง คู่ที่สามก็คือ บี หนึ่ง กับ ดับเบิลยู สอง แล้วถัดมาก็เป็น บี สอง กับ ดับเบิลยู หนึ่ง บี สอง กับ ดับเบิลยู สอง ดับเบิลยู หนึ่ง กับ ดับเบิลยู สอง ก็จะได้มาตามนี้ซึ่งมีทั้งหมดหกวิธี เราก็จะได้ว่าจำนวนสมาชิกใน sample space เนี่ยมันจะมีหกตัว เสร็จแล้วถัดมาเหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ยคือได้ถุงเท้าสองคู่เป็นสีเดียวกันซึ่งมันก็คือได้ บี หนึ่ง บี สอง กับ ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง อ่ะเราจะเขียนสลับที่เป็น ดับเบิลยู สอง กับ กับ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็ได้นะ น้องก็จะได้ว่าการที่มันได้ถุงเท้าสีเดียวกันเนี่ยมันเป็นไปได้แค่สองแบบ นี้ ดังนั้นพี่ก็เขียนได้ว่า E เนี่ยเป็นเซตของ คู่อันดับ บี หนึ่ง บี สอง กับ ดับเบิลยู สอง ดับเบิลยู หนึ่ง เราก็จะเห็นได้ว่าจำนวนสมาชิกของเซต E เนี่ยมีอยู่สองตัว ดังนั้น ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E เนี่ย ก็จะเป็นสอง หารด้วยหกตอบหนึ่งส่วนสามนั่นเอง ทวนนะในข้อแรกเรามีถุงเท้าสี่คู่เป็นสีดำสองสีขาวสองพี่ก็เลยให้ว่าถุงเท้าสีดำเนี่ยมันเป็นคู่ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู หนึ่ง บี หนึ่ง กับ บี สอง และถุงเท้าสีขาวเนี่ยชื่อ ดับเบิลยู หนึ่ง กับ ดับเบิลยู สอง เสร็จแล้วเราก็จะลองจับคู่กัน โดยในการจับคู่เนี่ย บี หนึ่ง บี สอง กับ บี สอง บี หนึ่ง เนี่ยมันมีค่าเหมือนกันเพราะว่าเหมือนน้องอ่ะจับมันมาพร้อมกัน มันก็คือสามารถมองว่าอันไหนมาก่อนก็ได้ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเขารวบพร้อมกัน แล้วเราก็เลยไล่มาจะได้ว่ามันมีหกวิธี เสร็จแล้วเหตุการณ์ที่เขาสนใจเนี่ยคือสองสีเหมือนกัน ซึ่งจะเป็นไปได้แค่สองวิธี เราก็เลยจะได้มาว่าความน่าจะเป็นก็เลยกลายเป็นสองส่วนหก หรือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสามนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รักใครชอบใครอย่าลืมแชร์คลิปไปให้คนนั้นนะคะ
เลขลบเลขลบยกกำลังเลขคู่ก็จะต้องเป็นจำนวน